ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Dongyokyub อีกเช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาสอนวิธีนะครับ การเล่นเกม Thetan Arena อย่างไรให้สร้างรายได้ได้นะครับผม การสร้างรายได้ใน ในเกมเกมนี้นะครับ ก็ก็คือว่าในการแข่งเนี่ย ถ้ามีจะมีแพ้ชนะเสมอ นะครับ ถ้าเป็นฮีโร่ที่สามารถ earn อ่าเหรียญ ที เอช ซี ได้นะครับ แบบตัวนี้ครับ นี่ครับ อ่า ตัวนี้ครับ การเล่นหนึ่งครั้งก็จะมีการสสามารถ ผลิตเหรียญ ที เอช ซี ได้นะครับ ได้ได้เหรียญ ที เอช ซี เป็นรางวัลหลังจากการจบแข่งจบนะครับ ก็ จะแพ้เสมอ หรือว่าชนะนี่ครับ การได้เหรียญก็จะแตกต่างกันนะครับผม แล้วก็ ฮีโร่ที่สามารถ earn เหรียญ ที เอช ซี ได้จะต้องเป็นฮีโร่พรีเมียมนะครับ แบบตัวนี้ครับ มันจะเขียนเลยว่านี่ครับ Daily Premium Reward นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ จะมีมันจะมีรอบเหลือแบบประมาณแบบตัวเนี้ย รอบทั้งหมดของตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า รอบ เลขข้างหน้าก็คือว่าเล่นไปแล้ว สาม ครั้งนะครับ ก็คือรอบที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง รอบก็คือประมาณนี้นะครับผม อ่าแต่ว่าถ้าเป็นฮีโร่เป็นตัวฟรีครับ แบบตัวเนี้ยมันจะเขียนเลยว่า non premium ตัวเนี้ยครับ ตัวนี้ก็คือสามารถเล่นได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เหรียญ จะไม่ได้เหรียญ ที เอช ซี ครับผมมันมันจะได้แค่เหรียญตัวนี้เหรียญม่วงๆเหรียญม่วงๆตัวนี้มันจะเอาไว้อัปเกรดตัวละครครับ ซึ่งมันจะไม่ไม่เกี่ยวกับการสร้างรายได้นะครับ เพราะว่า เหรียญตัวนี้ไม่สามารถที่จะขายได้ครับ อ่าเราจะเนี่ยครับ มันจะไม่มีแถบเขียวตัวนี้นะครับ แบบแบบตัวเนี้ย อ่าแบบตัวเนี้ยก็จะมีเนี่ยที่ที่ผมเล่นเนี่ยเล่นไปสามร้อยสามสิบสามรอบ จากรอบทั้งหมดสามร้อยแปดสิบมันก็จะเหลือประมาณสี่สิบกว่ารอบอ่าเหลือมาสี่สิบกว่ารอบ ครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าฮีโร่ที่เราซื้อจากจากจากตลาดครับ แต่ว่ารอบมันหมดมันก็ไม่สามารถที่จะ earn ได้นะครับ แบบตัวเนี้ยครับ เนี่ยครับสองร้อยหกสิบเอ็ดรอบนะครับ อันนี้เล่นครบแล้วก็คือสามารถเล่นได้ครับ แต่ว่าจะไม่ได้ earn เหรียญ ที เอช ซี นะครับผม แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ จากในในตัวเกมอะตรง shop ตรงนี้ครับผม อ่าใน shop ตัวนี้ครับ มันจะมีให้ซื้อฮีโร่ด้วยนะครับ พอดีผมว่าของผมฮีโร่ common อ่า epic ก็คือของผมมีครบแล้วมันจะไม่ขึ้นให้ซื้อนะครับ แบบตัวเนี้ยสมมติว่ากล่องกล่อง legend และไอ้การ์ด legendary ตัวนี้นะครับผม ถ้าซื้อไปจากในตัวเกมนะครับ แบบในตัวเนี้ยพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้สามารถซื้อได้แต่ไม่สามารถที่จะเล่นแล้ว earn เหรียญได้นะครับ ก็คือไม่สามารถรับเหรียญได้คือคือเล่นได้เฉยๆนะครับผม ครับผมถ้าจะซื้อ ตัวละครที่สามารถ earn เหรียญ ที เอช ซี ได้ทำยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูในอ่า marketplace ของเกมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน marketplace กันเลยนะครับ ครับผมการที่เราจะเข้าไปใน marketplace ของเกมเกมนี้ได้นะครับ จะต้องเข้าไปในอ่าเขาเรียกว่าในเบราว์เซอร์ส่วนของ MetaMask นะครับ อ่าคือใน MetaMask เนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าคริปโตนะครับ สามารถที่จะเอาไว้เก็บเหรียญได้ แล้วก็เอาไว้เชื่อมต่อกับเบราว์เซอร์ได้ครับผม ซึ่งบางทีเนี่ยในเกมบางเกม อ่ามันจะต้องมีการผูก MetaMask เข้าในกับเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะต้องใช้ตัวเนี้ย ในการเข้าเข้าเว็บอ่าปกติถ้าเราใช้ Chrome เนี่ยเราก็อ่าก็คือ www อะไร com ใส่ไป แต่ตัวนี้ครับในใน MetaMask นะครับ เรากดตรง สาม ขีดตรงนี้ครับผม ถ้าเราโหลดมาแล้วนะ โหลด MetaMask เสร็จปุ๊บ เราเอาจด seed อ่าจดอะไรเรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บ ให้เราเนี่ยครับ เลือก chain ตัวนี้ก่อน อ่าเกมเกมนี้มันจะเล่นอยู่บน chain ของอ่า Binance Smart Chain นะครับนั่นก็คือ chain ของ บี เอ็น บี นั่นแหละครับ เสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงขีด สาม ขีดตัวนี้นะครับ เราเข้าไปในเบราว์เซอร์ก่อน แล้วเราก็ล็อกอินเข้าในของ Marketplace นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างไอ้ไอ้ไว้ข้างล่างให้นะครับว่าอ่าว่า Marketplace อะไรก็คือเข้าใน marketplace dot thetan arena dot com นะครับนี่ครับ marketplace dot thetan arena dot com ตัวนี้นะครับผมอ่าพอเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าในเกมที่เราสมัครไปนะครับ แล้วเราก็ไปทำการอ่าเขาเรียกว่า sync sync กระเป๋า MetaMask เข้ากับเกม เสร็จปุ๊บ เราจะซื้อฮีโร่ได้ยังไง มันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกครับอ่าจะเป็นแบบซื้อกล่อง ครับผม ซื้อกล่องนี่ครับ เราก็จะต้องใช้ อ่าเราก็ต้องใช้เหรียญ ที เอช ซี ซื้อ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าจะเอา ที เอช ซี มาซื้อได้ยังไงนะครับ แบบตัวเนี้ย Hero Common ก็ใช้ หนึ่งพัน ที เอช ซี เหรียญอ่ากล่อง Epic สองพันสองร้อย ที เอช ซี นี่ครับ หรือว่า Legendary Box ก็จะใช้เหรียญ ที เอช จี ซื้อครับผม ซึ่งเหรียญ ที เอช จี ตัวนี้ครับ ก็ อ่ามันก็เอาไว้สามารถอัพอัปเกรดตัวละครแล้วจะเป็นค่าเหมือนว่าค่าธรรมเนียมที่เราต้องใช้ในการถอนนะครับ ต้องใช้เหรียญตัวนี้ด้วยในการถอนนะครับ อ่าแล้วเราไปดูอีกวิธีหนึ่งที่เราจะซื้อเหรียญได้นะไอ้ซื้อตัวละครได้นะครับ เข้าไปตรงสามขีดตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าตรง buy พอเรา buy เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมีตัวละครขึ้นมา เราก็เลือกเลย ว่าตัวละครที่เราอยากจะได้เนี่ย อ่ามันราคาเท่าไหร่ แบบตัวนี้ครับ อ่า ง่ายๆ ตัวนี้ อ่า Steel Shot แบบตัวเนี้ยเขาขายอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า ที เอช ซี ครับ รอบที่เหลือ ตัวนี้ ก็คือรอบยังไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็ จะมีอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก รอบ แต่บางตัวเนี่ยครับ ของเขาเล่นไปแล้วแบบตัวนี้ครับ อ่า เอาง่ายๆ เดี๋ยวดูตัวนี้ หาตัวที่เขาเขามีรอบเล่น อ่า แบบตัวนี้ อ่า บาทอสนะครับ บาทอสตัวนี้ครับ ก็จะเล่นไปแล้ว สิบเจ็ด รอบนะครับ จาก สามร้อยสิบเจ็ด รอบ ก็ลองไปคำนวณดูดีๆนะครับ ว่าตัวไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับ เพราะบางตัวก็แพง บางตัวก็ถูก มันก็จะราคาไม่เท่ากัน ตัวไหนเก่งๆหน่อย มันก็จะแพงหน่อยนะครับ ตัวไหนละตัวธรรมดาธรรมดา มันก็จะถูกหน่อย อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีนะครับ ที่เราว่าจะ จะเอาเหรียญ ที เอช ซี มาจากไหนนะครับ ที่เราจะมาซื้อนะครับ เดี๋ยวก็มาดูตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปในส่วนของ wallet ก่อนนะครับ อ่า wallet นะครับ ใน wallet ของ MetaMask นะครับ ก็จะมีการ swap เหรียญ ผมแนะนำนะครับผมพอดีสำหรับวิธีของผมเองนะครับ ผมก็จะเข้าอ่าจะจะซื้อ บี เอ็น บี ก่อนจากเว็บเทรดไทยนะครับ เพราะว่ามันแลกเป็นเงินบาทได้ อย่างเช่นอ่า Bitkub Satang Pro อ่า Zipmex หรือว่าจะเป็น Bitazza พวกนี้ครับผม ถ้าใครยังไม่มียังไม่ได้สมัครอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็สมัครได้นะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็จะมาโอนเข้า บี เอ็น บี เข้าไปใน MetaMask นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ทำการ swap ตัวนี้ครับ ให้กด swap ให้กด swap ไปแล้วก็เลือกโทเค็นที่เป็นอ่าโทเค็นนะครับ ที เอช ซี เข้าไป แล้วก็ทำการ swap เข้ามา เราก็จะได้เหรียญ ที เอช ซี เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ อ่า อ่า อยู่ในกระเป๋า MetaMask นะครับ ซึ่งในกระเป๋า MetaMask นะครับ ก็ที่เราเชื่อมไว้กับเกมนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไว้ซื้อตัวละครในเกมได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่า อ่า เหรียญได้ยังไง ชนะได้เท่าไหร่ แพ้ได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า อ่า สมมุติว่าตัวนี้นะครับ อ่า เข้าไปในนี้ Steel Shot นะครับ เราจะไปดูข้อมูลว่า อ่า แพ้ชนะเสมอ ได้เหรียญเท่าไหร่ยังไงครับ แบบตัวนี้ครับ เป็นตัวละคร common ซึ่งตัวละคร common ก็จะเป็นตัวละครเริ่มต้น ซึ่งจะได้เหรียญเขาเรียกว่าตัวได้ได้เหรียญน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าราคามันถูกเนี่ยมันก็จะคุ้มค่า อย่างตัวเนี้ยถ้าชนะ base พื้นฐานก็อยู่ที่บวกหกเสมออยู่ที่บวกสองแล้วก็แพ้อยู่ที่บวกหนึ่งแต่ว่าถ้าชนะนะครับ ก็จะเป็นอ่าตัว common ก็จะได้บวกสามก็คือชนะต่อตานะครับ จากบวกหกมาบวก สามจุดสองห้า ก็จะเป็น เก้าจุดสองห้า เนี่ยครับประมาณนี้ครับอ่าเราลองไปดูตัว Epic กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลือกฮีโร่แล้วก็เลือก Epic ดูนะ แล้วเราก็จะมาดูว่าอ่าจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันนี้หมายถึงว่าเป็นเป็นเลเวลหนึ่งทั้งหมดนะครับ ถ้าถ้าเลเวลสูงมันก็จะได้เขาเรียกว่าเหรียญ ที เอช ซี ที่จะ earn มากขึ้นนะครับอ่าต่อไปนะครับนี่ครับ อันนี้ตัวละคร Epic บัตทอนตัวละคร Epic ตัวเมื่อกี้นะครับ จะได้โบนัสชนะชนะต่อตานะครับ จะอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ ซึ่ง base พื้นฐานอ่าจะอยู่ที่ หก ก็รวมเป็น สิบสองจุดสิบสองจุดห้า นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวละคร Legendary นะครับ เดี๋ยวผมเลือกละคร Legendary ว่าจะ earn เท่าไหร่ อันนี้แบบตัวนี้อ่ะคิงคองนั่นเนี่ยคิงคองตัวนี้เป็นตัวละคร Legendary นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้รอบเหลือ เจ็ดสิบสามอ่ารอบใช้ไปแล้ว เจ็ดสิบสาม รอบ แล้วก็รอบทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบแปดอ่าเก้าร้อยห้าสิบแปด รอบ ราคาขายเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที เอช ซี นะครับ เข้าไปดูนะครับ พอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ เข้ามาดูตรง พี ทู อี Info นะครับ ตัวเนี้ย อ่า แบบชนะ ชนะ base คือ อ่า ก็คือ base พื้นฐานไม่อยู่ที่ อ่า มันจะเหมือนกัน ก็คือชนะ หก เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ win bonus ครับ win bonus ของตัว ฮีโร่ Legendary ครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าห้า นะครับ ซึ่งบวก อ่า บวกกับ หก ตัว base ไปแล้วนะครับ จะจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า ก็เกือบ สามสิบ ที เอช ซี อันนี้ก็ลองไปคำนวณดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปซื้อตัวละครมาเล่นนะครับผม อ่า แล้วก็เหลืออะไรอีกเนี่ย ไม่น่าจะเหลืออะไรละ อ่า แล้วก็อย่างอื่นในตัวของ Marketplace มันก็จะมีให้ซื้อแบบพวกนี้ครับ ของตกของตรงของแต่งอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็ลองลองไปดูกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ก็สมัคร อ่า ไอโหลดแอป MetaMask แล้วก็เอา MetaMask ผูกกับตัว Marketplace ไว้นะครับผม เสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยไปซื้อตัวละคร แล้วก็เอาตัวละครนั้นที่มีรอบเหลือ เอามาเล่นเกม ก็จะได้เป็นสามารถ earn เหรียญ ที เอช ซี ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ win rate การชนะนะครับ เพราะในเกมนี้ครับจะเป็น win to earn win to earn ก็คือว่าเล่นเล่นชนะถึงจะได้เหรียญกลับมาคุ้มค่านะครับ ถ้าสมมติเราแพ้บ่อยๆเนี่ยโอกาสขาดทุนมันก็มีครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ราคาของเหรียญก็มีผลในการขาดทุนกำไรเหมือนกัน บางทีเราได้กำไรเป็น ที เอช ซี เนี่ยครับ แต่ว่าถ้าราคาเหรียญมันตก เราอาจจะขาดทุนเป็นพอขายมาขาดทุนเป็นเงินบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ลองคำนวณความเสี่ยงดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าสมมติเหรียญขึ้นก็โอเคนะครับ เหรียญขึ้น แล้วก็บางทีสมมุติว่าเราขาดทุนใน ที เอช ซี แต่ว่าได้ ที เอช ซี น้อยหน่อย แต่ค่าที่เป็นเงินบาทก็กำไรครับ ลองลองไปคำนวณดีๆกันนะครับแล้วกันนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Dongyokyub ด้วยครับ ก็ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับเกม Thetan Arena มาเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ดูนะครับ สวัสดีครับผม